ห้าโมงเย็นของวันหนึ่ง ที่เป็นช่วงเลิกงานของผู้คน มันกลับได้มีฝนตกลงมาอย่างกระหน่ำมืดฟ้ามัวดิน ดีที่ว่ามันไม่ได้ตกนานอะไรขนาดนั้น หกโมงเย็นก็หยุดตกแล้ว อาจจะเหลือแค่ฝนปรอยๆลงมาบ้าง แต่มันก็ทำให้บางจุดนั้นเกิดน้ำท่วมขังรอการระบาย ทำให้การจราจรต่างๆนั้นติดขัดไปด้วย รถติดกันลั่นนาวแทบไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย ผู้คนทำงานมาทั้งวันแล้ว ก็อยากที่จะกลับบ้านไปนอน แต่เมื่อมาเจอกับฝนตกน้ำท่วมแบบนี้ถึงกับพากันเซ็ง กะว่าจะได้กลับบ้านไปกินข้าวพักผ่อนหย่อนใจนอนดูซีรีส์ แต่กลับต้องมานั่งอยู่บนรถที่ติดแงกไม่ไปไหนสักที มันก็เลยทำให้ฟ้านั้นต้องเปลี่ยนแผน หลังจากที่เธอเลิกงานแล้วมาเจอกับฝนตกหนัก ก็เลยยังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ทำงาน รอให้ผู้คนที่เร่งรีบพากันกลับบ้านไปก่อน เธอรู้ดีว่ายังไงซะฝนตกใหม่ๆนั้น น้ำมันก็ต้องท่วมขังอย่างแน่นอน จนทำให้รถมันติดแงกไปไหนไม่ได้ เลยคิดว่าจะไปทรมานตัวเองบนรถทำไมกัน สู้นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือชิวๆรอสักสองชั่วโมงค่อยเดินทางกลับบ้านก็ได้ ยังไงซะสองทุ่ม มันก็ยังเหลือรถตู้ให้สามารถกลับบ้านของตัวเองได้อยู่แล้ว ทุ่มกว่าๆรถราบนท้องถนนเริ่มที่จะซาลงบ้าง ฟ้าก็เลยได้เดินออกไปหาอะไรกินที่เซเว่น คืนนี้เธอก็คงต้องฝากท้องกับอาหารง่ายๆแล้ว เพราะกว่าที่จะกลับถึงบ้านได้ก็คงจะดึกเกินไป ยังไงซะเธอก็อยู่ตัวคนเดียว ไม่จำเป็นต้องทำอาหารกินเองทุกวันก็ได้ พอได้อาหารมาจากเซเว่นแล้ว เธอก็มานั่งกินรอรถตู้อยู่ที่ป้ายแห่งหนึ่งใกล้กับที่ทำงาน ทุกวันที่เธอมานั่งรอนั้น มันจะมีผู้คนมานั่งรอขึ้นรถด้วยเหมือนกันกับเธอมากมายหลายคน มันเป็นเวลาเลิกงานปกติ เพียงแต่ว่าค่ำคืนนี้มันใกล้จะสองทุ่มแล้ว แถมฝนก็ยังตกอีก ผู้คนก็เลยน้อยกว่าปกติเป็นอย่างมาก มีคนมานั่งรอขึ้นรถตู้กับเธอแค่สามคนเท่านั้น เป็นผู้หญิงทั้งหมดอีกด้วย ประมาณสองทุ่มห้านาที มันได้มีรถตู้คันหนึ่งขับเข้ามาจอด ฟ้าก็เดินขึ้นไปนั่งอยู่แถวแถวเบาะหน้า ในรถตู้คันนั้นมันว่างเปล่า ไม่มีผู้โดยสารเลยสักคนเดียว ผู้หญิงสามคนที่นั่งรอขึ้นรถด้วยกัน พวกเธอก็พากันไปนั่งเบาะหลังกันหมด เมื่อผู้โดยสารขึ้นมานั่งเสร็จแล้ว รถตู้ก็ออกเดินทางในทันทีเพื่อไปหาผู้โดยสารป้ายใหม่ ปกติเวลาที่นั่งรถตู้กลับบ้านนั้น ฟ้าก็จะเอาหูฟังมาอุดหูฟังเพลงไปด้วย เพียงแต่ว่าวันนี้ เธอไม่อยากที่จะทำแบบนั้น ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เธอได้แต่นั่งมองถนนไปเรื่อย ฝนในตอนนั้น มันก็ยังคงตกลงมาปรอยๆไม่ได้หยุดตกสักทีเดียว คนขับรถตู้ไม่ได้พูดอะไร นั่งขับรถทำหน้าที่ของตัวเองไปอย่างเดียว รถตู้วิ่งไปตามเส้นทาง จนใกล้จะถึงป้ายหน้าอยู่แล้ว แต่ฟ้ากลับมองไม่เห็นมีผู้โดยสารเลยสักคนเดียวที่มายืนรอขึ้นรถตู้ที่ป้ายนั้นสักคนเดียว จึงนึกว่าคนขับรถตู้คงจะไม่จอดหรอกมั้ง มันเสียเวลาไม่มีคนจะขึ้นอยู่แล้ว แต่มันกลับผิดคาดครับ คนขับรถตู้กลับตีไฟเลี้ยวเข้าไปจอด ก่อนที่ประตูรถมันจะถูกเปิดออกอย่างอัตโนมัติ ฟ้ามองดูด้วยอาการแปลกใจ เขาจะเปิดประตูทำไม มันไม่มีคนขึ้นมานี่ เธอเห็นคนขับรถตู้หันมามองนิดนึง แล้วประตูมันก็ปิดเข้ามา ก่อนที่รถตู้จะเคลื่อนตัวออกไป มุ่งสู่ป้ายต่อไป และมันก็เหมือนเดิมครับ ป้ายนี้ฟ้าก็ยังไม่เห็นมีใครมารอขึ้นรถเลยสักคนเดียวอยู่ดี แต่คนขับรถตู้นั้นกลับตีไฟเลี้ยวเข้าจอด พร้อมกับเปิดประตูให้ผู้โดยสารขึ้นมา แม้ว่าเธอจะมองไม่เห็นใครเลยสักคนเดียวก็จริง แต่ฟ้ากลับต้องขนลุกขึ้นมาทั้งตัวครับ เพราะเธอได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงผ่านเธอไป ยังกับว่ามีคนเดินเข้าไปนั่งในเบาะด้านใน จนเธอต้องหันไปมองเบาะด้านหลัง แต่มันก็ทำเอาฟ้ากลับต้องแปลกใจอยู่ครั้ง เพราะมันไม่มีผู้โดยสารเลยสักคนเดียวนะสิครับ ทั้งๆที่ตอนที่เธอมาขึ้นรถที่ป้ายนั้น มันก็มีผู้โดยสารสาวตั้งสามคนขึ้นมาพร้อมกันกับเธอนี่นะ แต่ทำไมตอนนี้พวกเธอกลับหายไปไหนได้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะว่าตัวเองตาฝาด มันก็ไม่น่าจะใช่ เธอจะตาฝาดขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ ตอนนั้น ฟ้าเริ่มที่จะรู้สึกหวั่นๆใจแล้วล่ะครับ คิดว่ารถตู้คันนี้มันไม่ปกติแน่นอน คนขับรถตู้หันมายิ้มให้กับเธอนิดนึง ก่อนที่เขาจะได้ออกเดินทางต่อไป แต่ใบหน้าของคนขับรถตู้นั้น มันก็ทำให้เธอตกใจไม่ใช่น้อย เพราะมันไม่ใช่ใบหน้าของคนขับรถตู้ปกติ ที่เธอได้เห็นในตอนแรก มันกลายเป็นใบหน้าของใครก็ไม่รู้เหมือนกัน ฟ้าคิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาดมองไม่ชัดก็ได้มั้ง มันคงไม่มีอะไรหรอก ไม่นาน รถตู้ก็วิ่งไปถึงอีกป้ายหนึ่ง คนขับรถตู้ก็ตีไฟเลี้ยวเข้าจอด พอรถจอดสนิท คนขับรถตู้กลับหันหน้ามามอง พร้อมกับถามว่าใครจะลง แต่สักพักคนขับรถตู้ก็พูดขึ้นมาอีก อ้าวไม่มีคนลงเหรอ แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงบอกให้จอดล่ะ ฟ้าได้นั่งอยู่เบาะแถวหน้า ถึงกับขนลุกขึ้นมาอีกครั้งครับ ใครบอกให้เขาจอดกัน บนรถมันไม่มีคนเลยสักคนเดียวนี่นะนอกจากเธอกับคนขับเท่านั้น แต่พอเธอได้คิดไปแบบนั้นจบ มันกลับได้มีเสียงผู้หญิงหัวเราะดังขึ้นมาจากด้านหลัง ฟ้าได้ผันควับกลับไปมอง คราวนี้เธอกลับต้องสะดุ้งตัวโยน เพราะมันมีผู้โดยสารนั่งอยู่เกือบเต็มทุกที่นั่ง มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แม้แต่ผู้โดยสารสาวที่ขึ้นมาพร้อมกันกับเธอนั้น ก็ยังเห็นนั่งยิ้มให้อีกด้วย พอได้หันหน้ากลับมา มันก็ทำเอาฟ้านึกกับสะดุ้งตัวโยนอีกครั้ง เพราะเบาะแถวหน้าที่เธอนั่งอยู่นั้น มันมีผู้โดยสารโผล่มาจากไหนมานั่งอยู่ตรงเบาะนี้ มันก็ทำเอาเธอ ถึงกับนั่งเกรงตัวสั่น เริ่มคิดไปต่างๆนานา ว่าตอนนี้ตัวเองกำลังเผชิญอยู่กับอะไรกันแน่ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เสียงหัวเราะเมื่อกี้มันคืออะไร แล้วพวกเธอจะหัวเราะทำไม ในระหว่างที่ฟ้านางคิดไปต่างๆนานา มันกลับได้มีเสียงคนพูดขึ้นมาที่ข้างหูของเธอ ไปอยู่ด้วยกันไหม มันสนุกดีนะ ไม่ต้องมาทนทุกข์เจ็บปวดทรมาน มาอยู่ด้วยกันเถอะ มาอยู่กับพวกฉัน ฟ้าไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอได้ยิน ใครมาชวนให้ไปอยู่ด้วยกันแบบนี้ จึงได้ตัดสินใจที่จะหันหลังกลับไปมองด้านหลัง ภาพที่เห็นในรถนั้น มันก็ทำให้เธอถึงกับต้องกรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง ก็ผู้โดยสารที่นั่งอยู่เบาะด้านหลังของเธอนั้น แต่ละคนก็มีสภาพที่เลือดท่วมตัว ใบหน้าช้ำๆเละๆ ต่างพากันจ้องมองมายังเธอกันหมด เห็นแบบนั้นฟ้าก็รีบหันหน้ากลับมา แล้วพอได้เห็นหน้าของคนขับรถตู้ มันก็ทำให้เธอถึงกับต้องรีบร้องบอกให้จอด ฉันจะลงตรงนี้ คนขับรถตู้ในตอนนี้นั้น มีสภาพไม่ต่างกันจากผู้โดยสารคนอื่นๆ คือมีเลือดท่วมตัว ใบหน้าช้ำๆเละๆราวกับไม่ใช่คน เมื่อเธอได้ร้องบอกไปแบบนั้น คนขับรถตู้ก็จอดข้างทางให้เธอได้ลง ฟ้ารีบจ่ายเงินไปสี่สิบบาท แล้วก็รีบลงจากรถในทันที แต่หูของเธอนั้น กลับยังได้ยินเสียงคนพูดชวนเธออยู่ตลอด มาอยู่ด้วยกันเถอะ มาอยู่ด้วยกันนะ อยู่กันเยอะๆมันสนุกดี พอเธอได้ลงจากรถตู้ไปแล้ว รถตู้คันนั้นก็ขับเดินทางต่อไป แต่ฟ้าก็ยังอดที่จะหันไปมองไม่ได้ เธอได้เห็นเลขท้ายทะเบียนรถอย่างชัดเจน และก็ยังเห็นที่กระจกหลังนั้น มันมีมือหลายมือกวักเรียกชักชวนเธอให้ตามไปอยู่ด้วยกัน เธอได้แต่ขนลุก ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะได้มาเจออะไรแบบนี้ ดีที่ว่าเธอสามารถออกมาจากรถตู้คันนั้นได้อย่างปลอดภัย คืนยังนั่งต่อไปไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง พอตั้งสติได้แล้ว ฟ้าก็เรียกแท็กซี่กลับบ้านแทน มันเหลือระยะทางไม่ไกลแล้ว พอดีว่ารถแท็กซี่คันนี้ เขาเปิดวิทยุฟังไปด้วย ในระหว่างที่เธอนั่งมองวิวข้างทางไปเรื่อยนั้น เพื่ออยากจะลืมเหตุการณ์นั้นสยองขวัญที่เพิ่งได้เจอเจอมาเมื่อกี้ กลัวว่าภาพมันจะติดตาของตัวเองไปตลอด เลยต้องหามองอะไรเพื่อลบมันออกไปจากใจ จนรถได้วิ่งไปใกล้จะถึงบ้านของเธออยู่แล้ว มันกลับได้มีรายงานด่วนเข้ามาในวิทยุว่า มีรถตู้โดยสารเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เสียชีวิตแทบจะทั้งคัน มันเป็นรถตู้สายนี้สายนั้น ฟ้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ต้องถึงกับขนลุกขึ้นมาทั้งตัว นี่มันรถตู้สายที่เธอเพิ่งได้นั่งมาเมื่อกี้นี่ มันจะใช่คันเดียวกันหรือเปล่านะ เธอคิดไปต่างๆนานา ถ้ามันเป็นรถตู้คันที่เธอนั่งมาจริงๆงั้นที่ผู้โดยสารในรถ ที่ผู้ชักชวนให้เธอมาอยู่ด้วยกันที่มีแต่เลือดท่วมตัวนั่นล่ะ พวกเขาคืออะไรกันแน่ ผีมาบังตา อยากจะได้ตัวตายตัวแทนมาอยู่ด้วยกันเหรอ ให้คนมาตายด้วยกันอย่างนั้นใช่ไหม แต่ทำไมเมื่อกี้ในวิทยุกลับบอกว่า มีผู้โดยสารนับสิบคน มันคงไม่ใช่รถตู้คันนั้นหรอกมั้ง เพราะเธอแทบจะไม่เห็นมีผู้โดยสารคนอื่นอยู่เลย ฟ้าจ่ายเงินแท็กซี่ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านของตัวเอง เธอรีบอาบน้ำจะได้เข้านอนเลย ตอนที่นั่งทาครีมอยู่หน้ากระจก อยู่ดีๆกลับรู้สึกว่า มีลมอะไรบางอย่างมาเป่าที่ข้างหู เธอก็เลยได้รีบหันควับไปมอง ทุกอย่างมันกลับว่างเปล่าไม่มีอะไร แต่พอหันหน้ากลับมามองกระจก ฟ้ากลับได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงที่ก้มลงมายิ้มให้อยู่เหนือหัวไหล่ข้างที่มีลมเป่า มันก็ทำเอาเธอถึงกับร้องกรีดขึ้นมาอย่างสุดเสียงด้วยความตกอกตกใจ พอมองไปที่กระจกอีกครั้ง ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นกลับหายไปแล้ว ฟ้าคิดว่าตัวเองอาจจะตาฝาด อาจจะเป็นภาพติดตามา จนได้เก็บคิดไปเองก็ได้ มันไม่มีอะไรหรอกมั้ง เธออยู่บ้านคนเดียว แล้วมันจะมีอะไรเข้ามาในบ้านได้ยังไง พระพุทธรูปอะไรในบ้านก็มี ผีมันคงไม่สามารถตามเข้ามาได้หรอก เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือน คงไม่ยอมให้ผีตนอื่นเข้ามาในบ้านได้อยู่แล้ว พอแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ฟ้าก็เดินไปล้มตัวลงนอนบนเตียง วันนี้เธอเจออะไรที่แปลกมากๆมาเยอะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรกันแน่ พอนอนหลับไป ฟ้ากลับได้ฝันว่าตัวเองนั้น เดินไปที่ไหนก็ไม่รู้ครับ เธอเดินไปคนเดียว มันเป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากๆ สองข้างทางเป็นป่าไม่มีผู้คนอื่นเลยสักคน มันเงียบเหงาวังเวงน่ากลัว ฟ้าเดินไปเรื่อยเพื่อที่จะหาทางออก จากสถานที่แห่งนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ดูเหมือนว่ายิ่งเธอเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ เหมือนกับยิ่งน่ากลัวขึ้นเท่านั้น จนรู้สึกเหนื่อยและก็ล้า แม้จะคิดว่าตอนนี้ตัวเองกำลังฝันอยู่อย่างแน่นอน แต่มันกลับไม่สามารถที่จะตื่นขึ้นมาจากความฝันได้เลย ฟ้าเดินไปเรื่อย เดินไปจนได้เห็นว่ามันมีรถตู้คันหนึ่งจอดอยู่ เธอรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาซะเหลือเกิน เหมือนว่าเคยได้เห็นรถตู้คันนี้ที่ไหนมาก่อน และพอได้เห็นเลขทะเบียนรถ มันก็ทำให้เธอนึกขึ้นมาได้ว่า นี่มันรถตู้คันที่เธอเพิ่งได้นั่งโดยสารมา แล้วเจออะไรแปลกๆนี่นะ มันก็ทำให้เธอนั้นขนลุกขึ้นมาทั้งตัวอีกครั้ง แต่ว่าเธอนั้นกลับยังคงเดินหน้าเข้าไปหารถตู้คันนั้น แม้ว่าในจิตใจจะไม่อยากเดินเข้าไปแค่ไหนก็ตาม แต่ฟ้ากลับไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองในฝันได้ เธอเดินเข้าไปเรื่อย จนไปจอดอยู่ข้างรถตู้คันนั้น แล้วประตูรถตู้มันก็ถูกเปิดออกมาอย่างช้าๆ เหมือนตอนที่เธอได้ขึ้นไปนั่ง พอประตูได้เปิดออกจนสุด เธอกลับเห็นว่ามีชายหญิงหลายคน นั่งอยู่ในรถตู้คันนั้น แล้วใบหน้าของแต่ละคนเหมือนกับมีแต่เลือดช้ำๆเละๆ ยังกับว่าเป็นคนที่เพิ่งได้ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงมา พวกเขาพากันจ้องมองมาที่เธออย่างตาไม่กระพริบ มือก็ชี้หน้า ปากก็พูดขึ้นมาว่า มึงไม่ไปกับพวกกู ฟ้าตกใจสุดขีดรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เธอไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไม ตัวเองต้องมาฝันอะไรแบบนี้ด้วย อยากจะตื่นจากความฝัน มันกลับไม่ยอมที่จะตื่นขึ้นมาสักที พอวิ่งหนีออกมาแล้ว ฟ้ากลับยังเห็นรถตู้คันเดิม มาจอดดักขวางหน้าของเธออยู่ตลอด จนไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว ผู้หญิงเด็กเล็กตัวคนเดียว ฟ้าถึงกับยืนร้องไห้อยู่แบบนั้นไป จนได้นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ขึ้นมา เธอก็เลยได้รีบบอกพ่อกับแม่ไปว่า พ่อแม่ช่วยลูกด้วย ช่วยลูกให้ออกไปจากฝันบ้าๆนี้ที มันก็เลยได้มีแสงสว่างวาบขึ้นมา ฟ้าก็เลยได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝันนั้นน่ากลัวนั่น เหงื่อไหลออกมาโซมกาย น้ำตาไหลออกมาอาบสองแก้มจริงๆมันเป็นความฝันที่เหมือนจริงมากๆทำไมถึงได้ฝันน่ากลัวขนาดนี้ ฟ้าลุกออกจากเตียงนอนไปล้างหน้าล้างตาในห้องน้ำ ตอนนั้นมันใกล้จะหกโมงแล้วล่ะครับ เธอก็เลยอาบน้ำแต่งตัว เตรียมที่จะออกไปทำงานเลยดีกว่า ตอนที่เดินออกไปเจอขึ้นรถนั้น ฟ้าได้เห็นมีหลวงพ่อรูปหนึ่งมาเดินบิณฑบาต ก็เลยได้ไปซื้อขนมมาใส่บาตรสักหน่อย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรดาผีที่เธอได้ฝันเห็นเมื่อคืน แม้จะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร ทำไมถึงได้ฝันแบบนั้น หลังจากที่ได้ทำบุญไปแล้ว ฟ้าก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาไม่ใช่น้อยครับ จากนี้มันก็คงจะไม่มีอะไรอีกแล้วละมั้ง ตอนที่นั่งรอรถนั้น ฟ้าก็เปิดโทรศัพท์มือถือดูนั่นดูนี่ไป จนได้ไปสะดุดกับข่าวข่าวหนึ่ง มันเป็นข่าวรถตู้โดยสารประสบอุบัติเหตุเมื่อคืน มีคนเสียชีวิตนับสิบคน ฟ้าดึงกลับมือสั่น ค่อยๆไถเลื่อนดูรูปไปเรื่อย ว่าจะใช่รถตู้คันนี้เธอได้นั่งมาเมื่อคืนหรือเปล่า จนได้ไปเห็นป้ายเลขทะเบียน เธอก็ถึงกับตัวชา เลขทะเบียนมันตรงกันเป๊ะเลย ฟ้าจำได้ดี แถมเมื่อคืนก็ยังฝันเห็นอีกด้วย เธอคิดไปต่างๆนานา ทำไมถึงบอกว่ามีคนเสียชีวิตนับสิบคน ทั้งนั้นที่ตัวของเธอนั้นกลับมองไม่เห็นมีใครเลยสักคน ถ้าเป็นตอนที่เธอได้เห็นใบหน้าแต่ละคนมีเลือดนั้น มันก็อาจจะถึงสิบคนได้ แล้วทำไมเธอถึงได้เห็นสภาพแต่ละคนมีแต่เลือดแบบนั้นล่ะ มันก็ยิ่งทำให้ฟ้านั้นสับสนไปหมดเลยล่ะครับ ไม่สามารถที่จะให้คำตอบแก่ตัวเองได้ วันนั้น เธอนั่งทำงานไปด้วยใจที่ค่อนข้างจะเหม่อลอย สติแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คิดถึงแต่เรื่องที่ตัวเองได้เจอมาเมื่อคืน จนกระทั่งถึงตอนเลิกงาน วันนี้ มันกลับได้มีฝนตกลงมาอีกแล้วหรอครับ และมันก็ตกนานกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ กว่าที่เธอจะได้เดินมารอขึ้นรถตู้ที่ป้ายเดิมนั้น มันก็สองทุ่มกว่าๆนู่นเลย แล้วคืนนี้ มันกลับยิ่งวังเวงกว่าเดิมเสียอีก เพราะไม่มีใครมายืนรอขึ้นรถพร้อมกับเธอเลยสักคนเดียว ฟ้าถึงกับยืนตัวสั่น หันซ้ายมองขวาอยู่บ่อยๆ บรรยากาศมันแปลกซะเหลือเกิน ดีที่ว่าตอนนั้น มันได้มีรถตู้โดยสาร กำลังได้ขับเข้ามาจอดเทียบท่าแล้ว ฟ้าก็รีบเดินออกไปรอขึ้นรถตามปกติ แต่พอรถตู้คันนั้นได้เปิดประตูออกมา เธอกลับได้เห็นผู้โดยสารชายหญิง ที่นั่งอยู่เต็มคันรถนั้นมีแต่เลือดท่วมตัว ใบหน้าช้ำๆเละๆเหมือนอย่างในฝันเป๊ะเลย แถมคนในรถตู้คันนั้นกลับพากันชวนเธอ ให้ขึ้นรถมาด้วยกันสนุกนะไปอยู่ด้วยกันไหม เห็นแบบนั้น ฟ้าก็เลยตัดสินใจได้วิ่งออกมาจากป้ายรถตรงนั้นอย่างสุดชีวิต ไม่ได้หันกลับไปมองด้วยซ้ำว่า รถตู้คันนั้นได้หายไปหรือเปล่า เธอตัดสินใจขึ้นแท็กซี่กลับบ้านอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่ามันจะเปลืองตังก็ตาม และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ฟ้าก็เลยต้องเปลี่ยนยานพาหนะในการเดินทางไปกลับที่ทำงาน ไม่มานั่งรอขึ้นรถตู้อีกแล้ว เพราะกลัว จะได้เจอรถตู้สายมรณะอีกครั้งนะสิครับ และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด